แล้วยังฝากด้วยมีคนชมจอฮะเรียกเป็นแบบนวัตกรรมนะครับแล้วก็รวมทุกอย่างไว้ในอ่าองค์กรเดียวนะครับวันนี้
แต่แท้จริงแล้วผมคือ staff ครับ
เห็นไหมสุดท้ายก็เป็นปิ๊กทำทุกอย่างนี่จ้างปิ๊กคนเดียวก็ได้คุณพี่ดูคลิปนี้
ทุกคนดูไว้นะครับ ถ้ามันทำได้จริงๆอ่ะมันอยู่ในคลิปของสามสิงห์ตลอดนะครับ แต่ว่ามันหายไปไหนก็คิดดูเองแล้วกันนะครับ
อันนี้คือ เอ ไอ Photo Booth ใช่ไหม คือเราก็จะ generate แบบว่าตามธีมเนี่ยคุณหมอแบบคลินิกความสวยความงามนะ
วันนี้ผมเป็น เอฟ ซี พี่ป๊อปมานานมากเลยนะเนี่ยชอบทุกเพลงเลยนะของพี่ป๊อปแบบผม
อาทิเช่น
แต่สุดท้ายฉันเองนั่นแหละที่ทำไม่ได้ สวัสดีครับพบกับรายการสามสิงตัวผมเป็นสิงตัวที่สี่นะฮะเรามาออกบูธกันอยู่ที่งานงานอะไรไม่รู้อะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บบรรยากาศให้นะฮะเพราะว่าตอนนี้สิงสามตัวของเราที่เหลือคือวุ่นวายมากเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะฮะว่าเขาวุ่นวายกันทำอะไรบ้างวันนี้ผมดำเนินรายการเองฮะบรรยากาศงานก็ happy สวยมากเลยอ่ะอืมเดี๋ยวเราพาไปดูสิงตัวแรกของเราเดี๋ยวว่าเขาทำอะไรอยู่นะฮะอันนี้เดินมาเดี๋ยวสงสัยกูทำเหี้ยอะไร
นะครับวันนี้ก็สบายเพราะว่าเพื่อนเราได้ทำงานหนักอาร์ตนี่ฮะดันไปอยู่คอนเสิร์ตละเดี๋ยวพอถึงคิวคอนเสิร์ตมันก็ต้องดูแลเพราะมันเป็นคนเริ่ม
เออ
เออคิวงานเลคเชอร์งานข้างบนงานสัมมนาไอ้น้องเขาเป็นคนเริ่ม
อืม อืม
เขาต้องดูแล
แล้วพี่ทำอะไร
เห็นไหมลูกค้าจ้างมาสองคิวไงถ้าลูกค้ามีคิวเช้าเช่นออกกำลังกายหรืออาจจะแบบทำบุญตักบาตรเนี้ยก็จะเป็นคิวพี่แต่ไม่มีแล้วเรามีกันสามคนเนี่ยฉะนั้นก็ลูกค้าจ้างคิวเพิ่มนิดนึงนะครับเพราะว่านี่ออกมาเนี่ยเหมือนเหมือนงานนี้ออกมาสองงานสองจอนะครับก็ถ้ามีสามงานก็จะออกสามจอแล้วเงี้ยฝากด้วยมีคนชมจอฮะเรียกว่าเป็นแบบนวัตกรรมครับแล้วก็รวมทุกอย่างไว้ในอ่าองค์กรเดียวนะครับวันนี้แต่ว่าคนอื่นๆก็เป็นของคนอื่นนะหมายว่าแบบ photo เอ ไอ อย่างเงี้ยก็เป็นของรุ่นพี่แต่แสงสีเสียงอลังการงานช้างก็ของรุ่นพี่เหมือนกันแต่ว่าทำงานด้วยกันนะครับแต่หลักๆก็ ฝากจอด้วยครับทุกคนครับนี่ แอล อี ดี สดชื่นแจ่มแจ้งแบบนี้แค่นี้มีความสุขแล้วคือเอาจริงว่าเราเห็นเพื่อน burnout มาตั้งแต่งานยังไม่เริ่มจนแบบเมื่อวานนี้พี่น็อกก็ไปรองานกราฟิกพี่อาร์ตก็ไปงานเช่าของเช่าอุปกรณ์ก็ต้องบอกเพื่อนว่าจริงๆอ่ะมันไม่ใช่ความถนัดของเราเว้ยเราถนัดจอถนัด motion แต่ไม่เป็นไรความวางใจของลูกค้าสำคัญที่สุดทำได้เราทำได้แต่ห้ามว่ากู <laughs> กูกูกูก็ทำหน้าที่ของกูเต็มที่แล้วนะรักเพื่อนนะครับขอบคุณขอบคุณเพื่อนที่แบบโอ้อดหลับอดนอนนะทั้งไปทำกราฟิกทั้งไปรออะไรแล้วก็ขอบคุณรุ่นพี่ด้วยที่ทำ motion จอมาให้เป็นรุ่นพี่ที่มองเทพเหมือนกันพี่ตู่ก็ยังมานั่งทำอยู่เลยนะครับเสียดายท่านน้องๆพวกปิ๊กหมูทำเป็นเนี่ยก็จะได้ช่วยกันมากกว่านี้แต่เสียดายก็ต้องเป็นพี่ๆคนอื่นนะครับเข้ามาช่วยก็ขอบคุณพี่ๆที่มาช่วยทุกคนพองานเริ่มมาเนี่ยผมจะแบบหัวหมุนมากแต่พอเราทำไปสักพักหนึ่งอ่ะมันเริ่มรู้สึกว่าอ๋อเฮ้ยหน้าที่นี้เราต้องรีบถ่ายทอดเว้ยหน้าที่นี้ต้องรีบถ่ายทอดเว้ยมันก็เลยไม่ได้หัวหมุนมากแต่ตอนนี้ที่เราแบบหมุนกันอยู่ที่อาร์ตกับน้องหมุนเนี่ยมันจะเป็นเรื่องงานเช่างานงานซัพพลายเออร์นะครับแต่ว่าจอนะครับนึกถึงจอนึกถึงจอนึกถึงจอนึกถึงสามสิ่งนะครับ
ขายจอล้วนๆฮะตอนนี้ฮะแต่จอเขาดีจริงฮะสีสดแล้วก็ ซี จี สวยด้วยซึ่งแบบ ซี จี ที่ทำนั้นกูเอง นะฮะ ให้ ให้เครดิตกูด้วยนะฮะยังเนี่ยคนที่อดนอนคือผม คนที่เอาน้องคือผมจำไว้นะฮะ บอกเลยผมนี่แหละ คือคนที่ทำ ซี จี ขายตัวเองบ้างไง เดี๋ยวเราไปดูสิ่งตัวต่อไปว่าทำอะไรกันอยู่นะฮะอ่ะกินข้าวอยู่นะเล่นมากตอนนี้บอกเลยกินข้าวอยู่งานการไม่ทำนะ อู้งานนะไม่ทำงานใช้ผม ใช้ผมทั้งวัน ผมเดินอยู่คนเดียวทั้งวันน่ะ ตัวเองกินข้าว ใช้ผมอ่ะสิงสองตัวที่เหลือ มีแต่ผมเดินงานดูดิตัวเองหนีมาอู้งานกินข้าวกันสามสิงครับ วันนี้รับบททำหน้าที่อะไรครับ
ดูชุดผมดิถามมาได้
ยกไฟ
staff สิครับดูชุดผมด้วยเห็นไหมผู้บริหารใส่สูทผมทำงานไงผมก็ต้องใส่แบบให้มันดูแบบกลมกลืนไงเนี่ยไงเหมือนไหมเหมือนไหมเหมือนนะแต่แท้จริงแล้วผมคือ
ของเลย คือ
staff ครับพี่ดูแลเรื่องเครื่องเสียงวันนี้ให้นักดนตรีมา sound check
มีอะไรขายไหมพี่โน้ตขายจอไปแล้วเมื่อกี้
ฝากด้วยครับถ้ามันขายได้ผมก็ขายได้ครับแต่ถ้าเกิดสนใจเรื่องเครื่องเสียงก็ติดต่อผมได้นะครับ
ความสนุกวันนี้มีอะไรรอดูอยู่
เจ๊
ไม่บอกครับค่อยไปดูดีกว่าว่าเป็นใครมาแต่เป็นนี้เป็นใครเดี๋ยวต้องรอดูไม่ไกลไม่ไกลตัวไม่บอก
ใบ้หน่อยพี่ใบ้หน่อยสักเพลง
แบะแบะ
ฮัลโหลแค่นี้เลยแค่นี้เลยวันนี้อันนี้พี่แอบมาหนีอุ้มหนีมาอู้นะเขาอยู่ฝั่งนู้นคือแบบ
แน่น
แน่นเล่าให้ฟังหน่อยงานฝั่งนี้เป็นไงบ้างที่ทำกันมาตั้งแต่เช้าเหนื่อยไหม
เหนื่อยดิพี่ก็
เหรอ
ปิ๊กทั้งคอยคุยกับเขาจัดคิวเคลียร์ไฟทำ
อ่า
sound วางสคริปต์
แต่ว่าปิ๊กรู้ใช่ไหมว่างานของปิ๊กคือแค่ฝั่งนี้เพราะใบฝั่งหน้าพี่ก็มีงานของพี่รอปิ๊กต้องทำแล้วนะ
เดินซี จี ปิ๊กแบ่งให้พี่ทำไง
แบ่งให้พี่ทำทำไมหรือเสียงต้องมีคนไปทำไงมันต้องมีเสียงของพี่ทำเสียงในงานมาให้แล้วไงน้องต้องเป็นคนไปเปิดตาตาตา
อ่ะพี่ส่วน เห็นไหม สุดท้ายก็เป็นปิ๊กทำทุกอย่างยิ่งจ้างปิ๊กคนเดียวก็ได้คนที่ดูคลิปนี้บอกว่าติดต่อมาปิ๊กกี้จังไลน์โอ้โหพี่ตอบ
ทุกคนดูไว้นะครับถ้ามันทำได้จริงๆอ่ะมันจะอยู่ในคลิปของสามสิงห์ตลอดนะครับแต่พอมันหายไปไหนก็คิดดูเองแล้วกันนะครับ
ออกไปบำเพ็ญธรรม
อี พี นี้อี พี ยี่สิบตอนมาลงอ่ะ อี พี หนึ่งหายไป
แล้วมันก็หายไปเลยก็รู้แล้วกันครับว่าทำงานหรือเปล่า
เริ่มไปทำอย่างอื่นมาสิงตัวสุดท้ายของเรากันก่อนนะฮะทำหน้าที่อะไรฮะคนนี้ในงาน
ก็ดูดิ
กินกินอย่างเดียว
ดูการแต่งตัวก็ดูแล้ว
คนละเรื่องเลยกับเพื่อนพี่อ่ะ
อยู่คนละ position กันเฉยๆ
อ๋อคืนนี้อ่ะใบ้หน่อยมีอะไรรออยู่ในคลิปนี้
แบบแบบ <laughs> ต้องบอกเลยว่าก็คือเป็นงานส่งท้ายของปีเราที่เรารวม partner แบบ professional ได้แบบเยอะที่สุดก็เลยเกิดถ่ายคลิปของสามสิ่งนี้มาเงี้ยเราจะให้เห็นแบบมุมมองเลย special ของแต่ละศาสตร์และศิลป์จอก็มีเครื่องเสียงก็มาทีม organize มือโปรนี่ที่สำคัญเลยที่เราอยากจะขายนะ ที่ดูแลอยู่นะ ที่เราอยากขายนะ เอ ไอ
เอ อ
Photo Booth นี่สามารถถ่ายรูปหน้าเรา
อ่า
generate เป็นตามธีมที่คุณต้องการได้ คุณอยากเป็นอวตารคุณอยากอยู่บนดาว คุณอยากเป็นต้นไม้ คุณอยากเป็นหมูหมูเด้ง ได้หมด แต่ที่สำคัญที่มันอยู่บนจอเนี่ย มันเป็นสื่อที่เราแบบเขาเรียกว่าความสามารถเราดีกว่านะ ที่เราแม่งมี potential ศักยภาพในการวิดีโอ ต้องขอขอบคุณทีมงาน professional เลยที่จะทำสื่อออกบนจอ อย่าลืมว่าเราอ่ะขายจอด้วยนะ ต้องบอกว่าเราขายจอ แอล อี ดี ด้วยก็ถือว่า partner แต่สำคัญสุด media บนจอ มันเป็นสิ่งที่เราใช้ความสามารถมาก เราเสิร์ฟให้ลูกค้าได้แบบเฮ้ยลูกค้าว้าวตั้งแต่แบบ
อ่าเดี๋ยว
เออ
เอ ไอ มีเล่นโชว์ไหมคิดว่าจะเล่นโชว์ไหม
มี มีโชว์มีโชว์
พี่เล่นโชว์ใช่ไหมเดี๋ยว
ได้เดี๋ยวให้ให้พี่โชว์เหรอ
อ่าพี่ต้องโชว์ดิเออ
ได้ได้แล้วตอนเย็นเนี้เรามีกิจกรรมนะ เอ ไอ Photo Booth ที่คนมาลงทะเบียน เราก็เก็บ record ที่เป็น Data ใช่ไหม เอาไปเล่นกิจกรรมบนจอในงานปาร์ตี้อีกทุกคน
อืม
เออรอลุ้นนี่คือแบบทีมงานของเรา
ปา ปาร์ตี้นี้มีไคลแม็กซ์ไหมวันนี้
ปาร์ตี้มีไคลแม็กซ์ครับ ต้องบอกเลยวงดนตรีเนี่ยสองวงยักษ์ใหญ่ที่เข้ามาร่วม ใช่ เครื่องเสียงขนาดมหึมา ใช่ ลงตั้งแต่เช้า <laughs> ตอนนี้ยังเซ็ตไม่เสร็จ
เดี๋ยว
ก็เดี๋ยวเรารอดูกันไปภาพบรรยากาศเออเราก็ถ่ายแบบได้เยอะไม่ได้เพราะว่ามันเป็นงานลูกค้าใช่ไหมแต่เราให้อยากให้เห็นมุมมองว่าทีม
อืม
organize ทำอะไรบ้างเงี้ย
ใช่
มีศาสตร์และศิลป์ประกอบองค์ประกอบอะไรบ้างที่มันทำให้เกิดงานหนึ่งงานมาเนี่ยดูบรรยากาศไปพร้อมกันครับปิ๊งมาไหม
นั่นน่ะสิมาใหม่เนี่ยก็เดินไปเดินมาแล้วก็คอยดูงานพวกพี่เขาให้ คือตอนนี้ผมผมเป็น main ในการตรวจสอบงานพวกพี่เขาตรวจ คิว ซี ว่าถูกต้องตามทุกอย่างไหมอ่ะเดี๋ยวก็ยังไงรอแบบกินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูเขาเล่น photobook เอ ไอ โชว์กัน ดูค่ะเดินกันนะ นี่ จะมาโชว์ photobook นะฮะ นี่
เอาไป
<laughs> ไม่ใช่ ไม่เหมาะกับชุดเลย
อันนี้คือ เอ ไอ Photo Booth ใช่ไหม เวลาเรามาคือเราก็จะ generate แบบว่าตามธีม วันนี้เธอธีมแบบว่าคุณหมอแบบคลินิกความสวยความงามนะเราก็จะเป็นแบบแนวอวตารออกแบบแนวอนาคตหน่อยนะฮะ ก็พอเรามาเนี่ยเราก็สามารถที่จะเลือกแบบเขาเรียกว่า template ใช่ แบ่งเป็นชายหญิง เออเราแบ่งเป็นหมวดชายหญิงได้หมดเลย เฮ้ยของพี่เอาอันไหนดีวะ เราเลือกได้ตามแบบแนวไหนดีปิ๊กว่าแนวไหนดี อย่างพี่ต้องแบบแนว เอ ไอ ป่ะ
นี่นี่ถ้าพี่แบบเนี้ย
จริงเหรอพี่ว่านี่ดีกว่า เอ ไอ ดีกว่าพอเราเลือกเสร็จแล้วปุ๊บเราก็กรอก phone number เพราะว่าอันนี้คือเราจะเอาไป register ทำกิจกรรมนะฮะ ทีนี้เรารอเตรียมถ่ายรูปทุกคนกดเลย ใช่ เราเตรียมถ่ายรูปเยโด อย่างเท่เสร็จแล้วกด generate ครับ ว้าวที่หมอหน้าเหมือนผู้หญิงมากเลยสแกนเนี่ยเออปุ๊บเราก็สแกน คิว อาร์ code ติ๊กนี้ก็จะโหลดลงโซเชียลได้นี่ใช่หรือว่าจะปริ้นมาก็ได้นะ ถ้าปริ้นมาก็จะเป็นแบบนี้ดูเท่ๆเนี่ยถือว่าเป็นไอเดียนะ ใครอยากทำงานแบบอีเวนต์แบบออก photo booth เป็นกิมมิคให้แบบผู้มาร่วมงานได้ร่วมสนุกทำกิจกรรมเนี่ยรูปเราก็จะมาโชว์ตรงนี้
ถ้าอยากได้ติดต่อผ่านพี่ได้ไหม
ได้ดิของพี่ไม่ติดต่อผ่านพี่ติดต่อผ่านใครเออ
นี่ ตอนนี้ก็คุยงานแล้วก็เดี๋ยวยังไงก็เราให้ดูภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆกันนะครับ เพราะว่าเราให้ดูเยอะไม่ได้มันเป็นงานของลูกค้านะฮะมึงเห็นมันกูปะแปลกๆปะวะ
เขาเป็นใครไปดูก่อนไหม
ซี อี โอ ป่ะ
เออ
สวัสดีครับผมเอ่อท่านเป็นใครครับ
ผู้จัดการนี่
ผู้จัดการเลยเหรอพี่ ผมทำอะไรผิดหรือเปล่าเขาเห็นท่านมองผมแบบอยากจะฆ่าผมเลยพี่ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศเรา flashback ไปกันตรงที่ปาร์ตี้ค่ำคืนนี้นะบอกเลยว่ามีทีเด็ดรออยู่สุดยอดนะ
ขอเพลงนี้
ยังแอบนัดพบเธอกลางคืนเลยฟันครับ
นี่พามาเยี่ยมงานฝั่งผมบ้างมาเช้าแล้วคือแบบจัดเสร็จเหนื่อยนะหมายถึงคนทำมาเหนื่อยนะแต่ถ้าผมมานั่งนั่งอยู่เฉยๆอยู่เราช่วยเราช่วยกันเราก็ช่วยกันเราต้องมาดู position ในการวางของมุมองศาไฟลำโพงนี่ครับมาดูทีมงานเบื้องหลังครับทำไปถ่ายไปถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยที่เขาบอกว่ายังนี่ชื่อพี่โจเขาบอกยังไม่ได้นอนเลยนะ
นอนเลยครับ
พี่นอนแล้วเหรอ
ยัง
อ่าเห็นไหมเขายังไม่นอนเขาทำงานต่อก่อนตอนนี้ตอนนี้มีติดปัญหาอะไรเพิ่มเติมไหมโจรอ run อย่างเดียวแล้วตอนนี้ทีมพี่ป๊อกพี่ป๊อกคือเช็ค
กำลังจะ sound check
กำลังจะ sound check กับทีมน้องโล่นั่นยังไม่มาน้องพี่ผมนัดเขาเวลาเดียวกันเลยครับสามโมงครึ่งที่แล้วอันนั้นมีเครื่องดนตรีสองสามชิ้น
เรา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 ทูกี่โมงนะเราทู
อยากทูแต่ว่าผมว่าฝั่งนู้นน่าจะไม่มาทูด้วยงั้นเราก็ run ดีกว่าพี่แต่ว่าเดี๋ยวผมอาจจะมีเตรียมพวกไฟล์อะไรไว้ให้น้องๆเดี๋ยวต้องมีฝั่งนู้นมาเปิดไฟล์ครับ
ได้สบายมากเลย
โอเคครับงานเราก็ไม่มีอะไรมากหรอกผมก็ต้องสื่อสารกับเขาคุยกันให้เข้าใจทำงานแบบรู้มือมาแล้วมาแล้วคืออยู่ฝั่งนู้นเหนื่อยเดินแล้วก็เดินเข้ามาแล้วก็บอกว่ายืน act ก่อนยืน act ก่อนหนึ่งก็คือยืนเหมือนว่าโอเคน้องจะต้องมาสัมภาษณ์พี่นะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบพี่ยืนรอแล้วนะ
ดีใจมากครับที่ได้รู้จักตัว ดี จี ไอ แล้วคิดว่ามันต้องโดนหน้า
ไม่ใช่ครับพี่เรียกใหม่ครับชื่ออะไรครับดีเลยไม่ใช่ครับดีจีครับ
ดีใจ ดีจิ
ใช่ครับอันนี้เป็นของเวียดนาม
ชื่อเป็นมงคลมากดีจิ
เวียดนามเวียด
เวียดนาม
ดีจีดิจิมอนอะไรเงี้ยใช่
ดีมาก ต้องโดนต้องโดน
ต้องโดนครับ GoPro สิบสี่ใช่ไหม
ก็ดูเล็กกล้อง สิบสี่สิบสี่
วางไว้ก่อนวางไว้ก่อนดีจีก่อน
ทำไมมันเล็กจังเลยทุกอย่างมันเล็กหมดเลย
แต่อันเนี้ยที่อยากขายเลยคือมันทำทั้งแนวตั้งแนวนอนคือต้นกดปุ๊บภาพสามารถจะถ่ายแนวตั้งได้เลยถูกครับไม่ไม่พี่สวิตช์นี่ที่จอนี่ไงภาพพี่จะกลายเป็นแนวตั้งเลยนะถ้าพี่สวิตช์ที่จอปุ๊บ
อ่า generate อ่า อ่า ทำไงเนี่ยสวิตช์ที่จอปุ๊บปึ๊บปึ๊บชึบ
โชว์ดิ อ่าภาพก็เป็นแนวตั้งเลย
เฮ้ย โอ้ไวมากเลยอ่ะมันใช้เฮ้ยมันใช้
ใช่
control โดยการกดปุ่มนิดเดียวมองไม่เห็นเลย
อ่ะ กดปุ่มใช่นิดเดียวครับกดกดปุ่มอย่างเงี้ยครับแค่นิดเดียว
มองไม่เห็นเลยว่าการจึ้ง โอ้นวัตกรรมมันสุดยอดเลยอ่ะ
ล้ำจัดล้ำจัด
ล้ำล้ำ
พี่ต้นว่าตอนนี้ในห้องบรรยากาศโอเคยังครับ
โอเคฮะแต่ต้องเพิ่มแอร์
โอเคแล้วแอร์เดี๋ยวเขาเพิ่มให้ครับแอร์
ติดติดทันไหมเพิ่มแอร์อีกสักสองสามตัว
ได้ครับอ่ะได้กินก็อันนี้รอ sound check พี่ป๊อปสามโมงครึ่งครับแต่ว่าเราจัดโต๊ะใหม่นะโต๊ะตอนนี้ยังระเนระนาดอยู่ว่าเขายังเช็คกันไม่เสร็จ
งานก็เหนื่อยสามสิงห์ก็ไปเที่ยวเล่นกันนะปล่อยให้ผมทำงานอยู่คนเดียวเนี่ยเพิ่งได้กินข้าวในมื้อแรกของวัน เหนื่อยก็เหนื่อยสามสิงห์ก็แบบมัวแต่เดินเล่นกันโอ้มองสาวอะไรกันไม่รู้ตั้งแต่เช้าผมเพิ่งกินข้าวแล้วนี่พี่ยายไปไหนเหลสาวอีกแล้วไปไปคุยกันตอนกลางคืนเนอะเดี๋ยวรอตอนกลางคืนตอนนี้ขอทำงานก่อนกินข้าวก่อนไม่ไหวแล้วเผ็ด
ในที่สุดผมก็ได้นั่งสักทีหลังจากวันนี้วันนี้คือยืนมาแบบทั้งวันแบ่งให้เพื่อนยืนบ้างแต่ตอนแรกคิดว่าแขกจะน้อยกว่านี้นะครับแต่ว่าก็มากันเนี่ยเยอะเลยแต่ทีนี้ก็เป็นประสบการณ์ใหม่นะปกติเราจะถ่ายกินเที่ยวตอนนี้ทำงานบ้างอ่ากลัวคนดูจะเบื่อเพราะคนก็คงงงว่าพวกมึงทำงานอะไรกันวะแต่เราอยู่แม็กไงเออปกติเราทำงานที่แม็กไง
เขาเรียกว่าอีกมุมหนึ่งของสามสิงห์
ถูกคุณไม่ค่อยได้เห็นมุมนี้ของผมหรอกครับ
ทำงาน
ใช่
ปกติไม่ทำ
ปกติไม่ทำ บ้าหรือเปล่าไม่ทำแล้วจะเอาที่ไหนกินผมต้องทำงานสิครับผมแค่ไม่ได้ถ่ายเฉยตอนนี้เขากำลัง checklist คิวคุณหมอที่ต้องจับรางวัลในงานอยู่ได้ตั๋วไปเที่ยวเกาหลีนะจ๊ะไปครับรอชมครับ นี่ backdrop ที่ผมรังสรรค์ขึ้นมาจากการเลือกสีทั้งหมดนี่คือสี
เทา
กูสั่งสีดำใช่
อันอันนี้คือดำปะ
มันคือดำเว้ยแต่มันคือดำแบบ metal อ่ะ
นี่
ใช่แล้ว backdrop เนี่ยก็คือเป็นสี
สีเลย
backdrop เขาเรียก backdrop วิบวับสีดำ ทีแรกเนี่ยเราว่าจะเอา backdrop วิบวับสีเงินเว้ยแต่แบบเฮ้ยมันก็ดูไม่เข้ากับแขก ก็เลยเปลี่ยน mood หน่อยให้มันดูแบบดำเท่ๆไปเข้าตัดกับสีฟ้าของทีมงานเขาเนาะก็จะมีฟ้าที่เป็นแบบสว่างสว่างแล้วก็เป็นฟ้าเฉดแบบว่า เหลือบๆเนี่ยเห็นปะถ้าคุณเห็นนะ เดี๋ยวมันจะเป็นเหลือบๆ
อะไรที่รู้สึกชอบที่สุดในซุ้มนี้ของเล่น
ก็ต้องเป็นนี่เลย ไฟผมชอบที่สุดแล้วเพราะว่ามันแสบตา
ไม่ชอบนี้
อ่ะ อันนี้คือรังสรรค์มาเลยพี่บอกแล้วว่าตอนแรกเราจะเลือกเป็นสีเงิน แต่พี่รู้สึกว่าเงินมันไม่ค่อยเหมาะงานปาร์ตี้เว้ยแต่ว่าบางที่ชอบไปเลยนะแต่ในงานของเราเนี่ยสีดำเนี่ยเหมาะเหมาะสุดมันเท่
เล่นให้ดูมันเล่นยังไง
ท่านนะ ใช่คือตอนแรกอะพี่อยากได้พัดลมแต่แบบเขาไม่มีถ้าพัดลมอาจจะสวยมากคือแสงวิบวับวิบวับนะแล้วไฟก็เป่าวิบวิบวิบไปเรื่อยได้แค่นี้ก็โอเคนะพี่ว่าลูกค้าก็ happy แล้วเขาก็ฉีดสเปรย์เว้ยมันเหมือนเป็นสเปรย์แบบเคลือบฉีดตอนสุดท้ายมันจะมีความวาวแต่ใดๆแล้วคืนนี้เขาอะให้เราเก็บแล้วก็คือลูกโป่งอะต้องเก็บให้ครบ
จริงไหมเนี่ย
ทั้งหมดมันมี หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยยี่สิบห้า ลูกเขาก็จะต้องนับซึ่งจะเป็นมึงสองคนที่จะต้องอยู่เพราะว่ามันต้องเก็บให้ครบไงถ้ามันไม่ครบเดี๋ยวมันจะโดนคิดตังค์ไงประมาณนี้แหละโอเคก็จะฝากไว้ว่า
หายไปแล้วมั้งเนี่ยไม่ครบเลยตอนนี้แล้วมั้ง
พี่ป๊อปจบสามทุ่มครึ่งเออกูก็ฝากด้วยดอกหมื่นเท่าไหร่นะเมื่อกี้เอาลืมเลย
หมื่นหมื่นสี่พันสามร้อยลูก
ไม่ใช่กูว่าไม่ใช่กูว่าประมาณหมื่นสี่พันแปดร้อยยี่สิบเก้าลูกอะเอาหมื่นสี่พันแปดร้อยยี่สิบเก้าสามเก้ามาเนี่ยกูพูดอะ
เอาสามเก้านะ
อ่ะสามเก้าสามเก้าอะ
หมื่นสี่พันสามร้อยของปิ๊กอะ
โอเค
ปิ๊กว่าประมาณเนี้ย
อ่ะแพ้ทำอะไร
แพ้กินวาซาบิสดโชว์ อี พี หน้าเป็นบทลงโทษเดี๋ยววันพุธสักพุธหนึ่งเดี๋ยวเข้าไปนั่งกินด้วย
อ๋อได้ได้ได้
วาซาบินะ
เพราะฉะนั้น
ช้อนพูนๆนะ
เรามาสนุกกันดีกว่าเพราะเดี๋ยวเขาจะเล่นจบเราจะไม่ได้เล่นนะ
ใช่ตอนนี้
สัมภาษณ์คนนี้ดีกว่าสวัสดีครับพี่นี่คือพี่ตู่ของเรานะครับรุ่นพี่ของมองเทพผมเองคือวันนี้พี่ตู่มาช่วยทำระบบ เอ ไอ ให้กับงานเนาะ
ครับ
กิจกรรมในงานเล็กๆน้อยๆ
ครับแล้วก็เกม
อ่าสร้างสีสันให้กับงานเป็นอีเวนต์แบบใหม่ๆที่เราแบบกำลังรังสรรค์ให้ทุกคนได้เล่นกันไปครับเดี๋ยวมีคอนเสิร์ตกันต่อ
และ เริ่มครับผม การเคาะของทุกท่านนะครับ อาจจะทำให้หน้าจอของท่านต้องระวังด้วยนะครับดับแล้วดับเลยนะครับรักษาสิทธิ์ของท่านด้วยสุดท้ายครับสำหรับรอบแรกครับ สิบห้าวิสุดท้ายเก้า แปด ยี่สิบวิสุดท้ายครับคุณหมอครับ
เอาละครับตอนนี้นะครับพี่ป๊อปของเราเตรียมตัวแล้วนะฮะธีมลูฟี่แน่ๆนะฮะพี่ป๊อปของเราวันนี้มั่นใจ อย่างคมนะทุกคน เฮ้ยพี่ใจเย็นพี่ป๊อปมาจากแถวนี้แหละฮะพี่ป๊อปไม่ต้องกลัวฮะ
กวนตีนเข้ามาแม่ง
วันนี้ผมเป็น เอฟ ซี พี่ป๊อปมานานมากเลยนะเนี่ยเชื่อไหมชอบทุกเพลงเลยนะของพี่ป๊อปแบบผม
อาทิเช่น
แต่สุดท้ายฉันเองนั่นแหละที่ทำไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ใช่
ตอนเล่นแพ้คำว่ารักอะไรอย่างเงี้ยอ่าไป ได้เลยครับไปครับพี่ป๊อป
เวลาแห่งความสนุกของคุณหมอและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน หนูนะครับพี่ป๊อปปองกูล
เสร็จงานแล้วแต่งานยังไม่ จบนะ เดี๋ยวพาไปสัมภาษณ์ทุกทีมว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้คือทีมถ้ำมอง ทีมถ้ำมองเพราะว่าเสร็จงานปุ๊บแอบถ่ายสาวอย่างเดียว นี่พี่พงษ์ <laughs> อันนี้คือทีมนอนน้อยแต่นอนนะ เออ ฟังเสียงเบสนุ่มๆ เสียงเพราะๆ sound ดีๆต้อง Soundworks อันนี้คือมืออาชีพเรื่อง เอ ไอ แต่เกือบตุยไงเป็นไงบ้าง
โอเคแล้วป๊อปขึ้นก็คือสบายแล้ววันนี้กู
ปล่อยจอยแล้ว
จบแล้ว
พอพอมันเสร็จทุกกิจกรรมอะที่เราดูแลแล้วเราแบบเครียดมาอย่างเงี้ย พอมันหมดแล้วมันก็จะแบบเหมือนโล่งคือเหมือนแบกอะเหมือนแบกเขากดทับอยู่
ปลดแล้วมันปลดล็อกมันปลดล็อก
งานมันต้องรอดอะแต่เราบีบของตัวเองไงเราเครียดของตัวเองมันเลยกลายเป็นว่าแบบมันกดดัน จะดีหรือไม่ดี เดี๋ยวค่อยมาแก้กันอีกทีนึงแต่เชื่อว่าเราอะทำมาถึงจุดนี้ได้ว่าโอเคสุดแล้ว เดี๋ยวไปดูคอนเสิร์ตป๊อปกันต่อ
จบแล้วครับวันนี้ภารกิจของเรา
คอนเสิร์ตจบยังวะ
จบแล้วจบแล้ว
ก็เป็นข้างหลังลำโพงไปเขาพี่อาจจะปิดแล้ว
เพิ่งตื่น กูเพิ่งตื่นถึงคิวคอนเสิร์ตยังเนี่ย
มึงตื่นช้าไงเอ้าเดี๋ยวเรียกป๊อปกลับมาฮัลโหลป๊อปป๊อปกลับมาเล่นหน่อยมันจบแล้วนะ
กูมีหน้าที่คือยืนเพื่อขอบคุณทุกคนหน้าที่เราคิวเรากำลังเริ่มพอดีคิวขอบคุณ
แขกเหรอ ลาอย่างเดียว
ขอบคุณพี่เขายังขอบคุณพี่เขา
ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับพี่เสร็จงานเราก็ต้องขอบคุณทุกคนเพราะว่าทุกคนเหนื่อยแทนเรา
ธรรมชาติธรรมชาติของงานอีเวนต์เนี่ยตอนตั้งเนี่ยใช้เวลาแต่ดูตอนเก็บแป๊บเดียวกลับบ้าน
ตั้งทั้งวันแป๊บเดียวนั่นแหละเสร็จ
เนี่ยมึงตั้งกล้องได้เลยแป๊บเดียวดูทีมเก็บไวทีมเราก็ไวสิ่งที่เราตามมาคือลืมของ
ใช่ใช่ใช่ รอบนี้เราไม่ลืมแล้วเพราะเราไม่ได้วางอะไรไปเลย
มึงแน่ใจ กูพยายามเช็คอยู่เพราะกูเก็บมาเย็นเลย
น้องว่าเป็นไงเป็นไงเป็นไงบ้าง happy ไหมน้องว่าคุณหมอ happy ไหมไม่งานสวย
happy อยู่ หมอสวยเยอะมาก
โอ้ตายตายตายกูออกมาทำงานมาหาหมอซะแล้ว
อ่าก็สวย
สิงตัวไปไหนสิงตัวไปไหน
อีกตัวหนึ่งลืมข้าวของไปแล้วอ่ะ
แต่วันนี้เป็นวันที่พี่ยืนนานมากนะเว้ยพี่อะพยายามจะนั่งนะเว้ยแต่แม่งนั่งไม่ได้จริงๆว่ะพอนั่งปุ๊บพี่อาร์ตพี่อาร์ตพี่อาร์ตนั่งปุ๊บพี่อาร์ตพี่อาร์ตพี่อาร์ตกูไม่เป็นไรเราเต็มใจเราทำงานเราก็ไม่ได้บ่นเพราะงานเราวันนี้เราก็ happy มึงว่าเขาเก็บของกี่นาที
เอาอะไรอ่ะพี่หมายถึงกลุ่มไหนอ่ะ
โอ้เก็บของแค่ห้านาทีวะแหละ
อันเนี้ยมึงเห็นทุกกูมาเมื่อเช้าเนี่ยตั้งแต่ทำตั้งแต่เก้าโมงยันบ่ายสองเขาเซตกันสี่ห้าชั่วโมงอะมอบเก็บกันกี่ชั่วโมง
พี่หมาย ตอบมันง่ายกว่าอยู่แล้วพี่
อืม
คำว่าที่บ้านรออยู่มันมันเป็นอะไรที่ทำให้เราเร็วได้เสมอ
เอ้า มาพูดทัดใจเฉยเฮียมาเรื่องทัดใจเฉยว่าที่บ้านรออยู่มาเรื่องแบบนี้เฉยลูกเมียกินข้าวอยู่ไหม
ไม่มี
แล้วที่นัดไว้ล่ะที่ปัดอะ
ไม่มีฮะ
ที่ปัดอ่ะ
ที่ปัดสิ่งตัวนู้นเอาไปหมดแล้ว
นี่คือเป็นวันที่เรารวม Operation Partner ทุกอย่างเนี่ยทั้งหมดอยู่วันนี้ ฉะนั้นคือตอนนี้ตากล้องของเราก็คือโปรในเรื่องภาพนิ่ง คือพี่โจเซฟ ใช่ ชื่อเพราะมาก
และ อัดก่อนเลยนะ ไม่เตรียมเลย
ใช่เออ นี่คือสดๆมาก
เลียวเกินอ่ะอ่ะ
ถ้าใครพูดถึงภาพนิ่ง ภาพ candid จะไม่นึกถึงโจเซฟไม่ได้ในประเทศไทย เออ ลอง search ดูดิ ลอง search ดูใช่
ได้ข่าวว่าตอนโจโพสต์อ่ะกูเป็นคนเม้นนี่ไง
เอาละ <laughs> พี่พี่เซฟรับงานอะไรบ้างครับช่วงนี้
หยอกหยอกหยอก
ประประเภทไหน
ก็
ถ้าเป็นภาพ
ส่วนใหญ่จะเป็นอีเวนต์แล้วก็สตู
อีเวนต์ผมว่าได้ข่าวมาครั้งแรกเพราะว่า
ข่าวดีหรือข่าวไม่ดี
ได้ข่าวมาว่างาน candid ใช่ต้อง fix นะไอ้ต้องแบบชี้ไปที่งาน candid ต้องคนนี้ พี่มีเพจปะ
เพจไม่มีครับผม
เพจไม่มีเห็นไหมติดต่อมาที่เราเอรักหาพี่เซฟได้เพราะว่าเราคือ
ใช่
partner ที่แข็งแรงสุดนี่
ใช่ครับ
ถามถึงเรื่องมุมมองของแบบอาชีพของการถ่ายรูปอันนี้พี่อยู่วงการมากี่ปีแล้วนะ
ปีสองพันสิบเอ็ด
สองพันสิบเอ็ดตอนนี้สองพันยี่สิบสี่
ใช่สองพันสิบเอ็ดสองพันยี่สิบสี่มาสิบสอง
สิบสามปี
สิบสามปี
พี่เห็นการเปลี่ยนแปลงของวงการถ่ายรูปเป็นยังไงบ้างพี่ในมุมมองของพี่
จะเปลี่ยนในเรื่องแบบเทรนด์ต่างๆ เช่นแบบเรื่องงาน wedding หรืออย่างเงี้ย มันก็แบบไม่ใช่แค่หน้าชัดหลังเบลอแล้ว มีการถ่ายแบบ slow sync การถ่ายแบบใช้แฟลชที่แบบยิงตรงๆ
อ่า
ให้มันดูแบบ คือเทรนด์มันจะเปลี่ยนไป
อ่าไปเรื่อยๆถ้าสมมุติว่า
เรื่อยๆ ก็มุมมองก็โอเคขึ้นเด็กรุ่นใหม่
อืมเก่งขึ้นแข่งขันขึ้น
แข่งขันพี่ว่าทุกวงการไม่อยากพูดถึง
ก็ก็แข่งอยู่ดี
มันยังไงก็แข่ง
ก็แข่งอยู่ดีถ้าสมมุติว่าเนี่ยอุปกรณ์เนี่ย
ใช่
iPhone แม่งพัฒนาเทียบเท่าแทนกับกล้องโปรได้มีความคิดเห็นกับเรื่องนี้ว่าไง
ก็ดี <laughs> กูจะได้ไปซื้อ iPhone
<laughs> สุดท้ายเอาจริงๆนะพี่
ครับผม
เทคโนโลยีมันตามถึงแต่บางอย่างมันขึ้นอยู่ที่ฝีมือพี่
สุดท้ายแล้วอ่ะคืออ่ะพูดอย่างนี้ดีกว่า
ใช่
คือคนที่เป็นช่างภาพใช้กล้อง iPhone ถ่ายยังไงก็มุมมองดีกว่าคนที่ไม่ใช่ช่างภาพและใช้กล้องมือถือถ่ายเอออันอันนี้กล้าพูดได้เลย
อ่า อ่า
เพราะว่าเวลาแบบเราไปเที่ยวกับแฟนหรืออะไรอย่างเงี้ยมุมมองเราจะดีกว่าเขา
ใช่
แต่เพียงแต่ช่างภาพจะถ่ายคนไม่ให้ผอมแค่นั้นแหละ
อ่า <laughs> อันนี้มันเป็นปัญหาของ ทุกคนอยู่แล้วทำไมถ่ายอ้วนจังเออมีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะถามพี่ผมคุยกับพี่แล้วใช่พี่คิดว่าเรื่อง rate ราคามีผลไหม
เรื่องเรทราคาเหรอ
rate ราคาตั้งแต่สองพันสิบเอ็ดที่ผ่านมาจนถึงวันนี้
เอาตรงๆมีผล
ส่งผลต่อพี่ไหม
ส่งผล
ด้านไหน
เอาตรงๆเลยว่า
ตรงๆเลย
น่าแย่ คือจริงๆแล้วอ่ะมันก็ตัดราคากันทุกวงการแหละเพื่อความอยู่รอดแต่การตัดราคาในที่เนี้ยมันคือจะไปมองเหมาเหมาหมดว่าเขาผิดก็ไม่ได้เพราะว่ามันอยู่ที่ว่าเขารับราคานี้ได้ก็เรื่องของเขา
อ่า ไม่ได้ ประมาณไหนใช่ครับ
แต่มันก็จะมีแบบประเภทที่แบบว่าตัดหน้ากูไม่สนใจว่าแบบ
ได้ไปเลย อันนี้ก็ไม่เหมาะ
คือต้องดูตัวเองอะศักยภาพตัวเองอะไม่ใช่ว่าแบบว่างานเนี้ยกูทำไว้ก่อนกูไม่รู้หรอกเท่าไหร่แต่กูรับราคาเนี้ยเอาถูกไว้ก่อน
อืม อ่า เอาถูกไว้ก่อน
แต่คุณกำลังจะทำให้อีกทีมหนึ่งอะเขาเสียจริงๆอะถ้าจะแข่งอะไม่ต้องแข่งเรื่องราคาหรอกแข่งกันฝีมือ
ใช่ เพราะเอาจริงๆนะผมอ่ะไม่ได้ซีเรียสเรื่องราคาเลยไม่เคยถามเลยว่าราคาไหนแต่ของานคุณภาพฉะนั้นคือสิ่งที่ผมเลือกอ่ะผมไม่ได้เลือกว่าพี่มาถ่ายงานนี้ให้หน่อยราคาเท่านี้ไม่ผมจะเอาคนนี้พี่ว่างหรือเปล่าผมพูดอย่างนี้นะพี่ขึ้นแนวผมเงี้ย
ครับผม
ผมจะเอาคนนี้พี่ว่างหรือเปล่าถ้าไม่ว่างมีคนสำรองไหมที่เหมือนพี่อย่างนี้เลยนะพี่ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรผมคือผมมี
ครับ อ่า
condition ที่แบบลูกค้าเขาซีเรียสเราจะมีเลเวลให้ถ้างานแบบซีเรียสมากต้องคนนี้แต่ถ้างาน
ครับ
safe safe หน่อยต้องคนนี้ฉะนั้นในมุมมองของลูกค้าเราเลือกช่างภาพใช่ไหมเราก็จะมองว่า
อืมไป
skill ของคน ประมาณไหนมากกว่าการที่จะดู rate ราคาเออนี่ฝากไว้ด้วยนะพี่เรื่องราคาอ่า
ใช่ใช่ ถ้าอยากให้วงการมันน่าอยู่ก็ตัดราคานะครับ
ด้วยกันครับ ขอบคุณมากครับพี่โจเซฟ
ครับผมขอบคุณครับผม
เดี๋ยวผมโหลดไฟล์ต่อเอ๊งานเสร็จโหลดไฟล์ส่งจบ
โคตรกดดัน
เอ้ยกูจะปิดรายการมึงก็ถ่ายที่ดิโหเดินหาข้างหน้าเลยเนี่ยปิดรายการยังอ่ะ
ยัง
ยังอีกเหรอ
ต้องรอจนแผ่นสุดท้ายของจอเข้ากล่องก่อน
ใช่ อยู่กับพี่โจ
กูปิดเลยสวัสดีครับ เบาๆชวนปิดไม่ปิดด้วยถ้าชอบที่เราทำงานเรียวๆแบบนี้คอมเมนต์มาเลยจอ แอล อี ดี ติดต่อได้ SahaiSamsingha ได้เลยทักเข้ามางาน organize ก็ติดต่อได้นะครับจ้างเราคุณไม่อายแน่นอนลาไปก่อนผมลาให้ก่อนกูเดินมาหาไม่ยังไม่มีใครมากับกูเลยโอเคครับบ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ